ฉัาไปในป่าลูกมนึ่งนงทอสกีน้องซื้กันนี้ซอสีน่องทอดก้นนี้เป็นน่องทอดกับซีเรแลกนก็แลกก็น่องฝอนน่องทอดเป็นเป็นยางเหล็กหนึ่งกับมีน้องท้ออ่านเห็นเหล็กหนึ่งเนปลาลูกพังเลิกน้องท้ออ่านเห็นเบิ้งหนึ่งสองสามสี่ห้าโเกแปเกซิมันหอดซีบ ข้าวกน้าวคอัหนอนข้นับจนม้กย่เด้หนึ่งนากหนึ่งสองสามสี่ห้ก็สิบพาลูกไอ้เวรหนอกระนัง้าวสี่สีมะเขีนเบียกบ้าพปลูกเบิ่งเน้อม้เบอ่งกัะเล่ะสบายดีสบายดีพี่นนอกสบายดีมพื่วนทุกคนเด้อเมื่อีาน้องค้าวกับสิมาเขียนเบียกบ้าพี่นนอก ตอนนี้เพิ่นยังแรงเราโซ่อยู่เนาะเนี่เรามาเบิ่งนั่งกันเลยว่ันนึงก็สีเขียนเบียดบ่าสีเขียนงามอยู่บ่อเนาะหรือว่าสีเขียนขี้ลายเนาะมาเบิ่งนั่งกันเลยนะหลังจากกินข้าวแรกเนี่ยละกันมาเห็ดเบียกบ้านดีเนาะแต่จังได้นอนเนาะน้อค่อยๆค่อยๆสีแรกขั่นยแรกเลยค่อยๆเพอาะว่าหลีกก็เอาปีค่อยแลนหลีเอ่อเขียนเขียนเลก เราชอบได้เท่าทนะู่ม้กได้เท่าทุ่นี่มันมันบอมมันโมเมนต์ออกแบบนี้มันมันกับเขาไปไหนแล้ววะ ติดๆม่ยังอะไรติดๆไหนเป็นอะไรล่ะพิษนี่พิษตอนตอนนี้มันพิษอะไรเขาเห็นเสบงมันไงมันกับมันนี่เอาเอาสารมเขาข้าไปนี่นี่ไม่ไม่เป็นแบบนี่เข้าจวะเอาอ่านในป่าลูกพังเนบหนิเจ้าเอาทงเอาทง ก็ทุ่งคุณพ่อกำลังเขียนเด็กสิพี่น้องตอนกกนี้น้องชอบกำลังตั้งใจเขียนขนาดเนาะ,ะเป็นเขียนตัวเลี่ตอนนั่นจากเพื่นเขียนแล้วถ้ดอนแต่สีให้พี่น้องได้เห็นไกลๆเนาะแล้วก็แชร์เพื่อนอ่านให้ฟังเราเป็นเขียนแล้วเวซี่อานได้ดีกว่า วันอื่นก็าพาพี่น้องโคตไล่์กดแชร์กดติตดตามใน่องท็อปคินสวรรค์เด้อเนาะเนาะอก็อกอกอกเพิ่อตั้งซองอยูทูบใหม่สบายดีพอหายหนองท็อปมีกำลังใจให้คลิปไหมไหมเด็กพี่น้องเอ้ยเ <c oughs> พราะว่ายโยงเหยียนข้างนอกเช่าขู่เพิ่นก็หายเบียงบ้านคือถามว่าเขียนกอไก่ก็เขียนอยู่หวานประมาณคลิปเต๋า เยี่ยตัวเดียวชิบเถื่อพี่น้องได้หน่อยก็ทีอไหวแบบนี้จะได้ไหวน้องทอปแต๋วเลยเด้อนี่เองจะปืนใช่ไหมน้องทอปมีน้องทอปน้องทอปตายได้ไรออปปี้สบายดีป่าลูกเนี่ยมันนี่ก็หัวลูออปปี้แกขี่ดือพี่น้องเอ้ยก็ออปปี้ซีนีงน้องทอปตายก็น้องทอปตายแล้วน้องทอปมีเจ็บปืนปืนปืนปอบ ปื่นป้อมคะปื่นป้อมปปุ่ป้อมอ๋อพีสดีบ้าลูเนี่ยสยปรีป้าลูนะก็เขาจะอ่านกับกบลงและอ,ายอย่าอนยาดีๆ<อ>จะจะอ่านนี่จอานจะอ่านวนไจะอ่านอ่านไปด้วยป้าลุงทัง ภาษาลาวอีสานไก่ก็ไก่อีสานไก่ก็ไก่า็ควรยังงัวเจ้าตอนไปเมื่อกี้เนาะอันทุกคนน้องพรอกับอานภาษาเบียดเนาะให้ป่าลุงฟังเพราะว่าน้องพอบเนี่ยอยู่อนุบาลหนึ่งคอนุบาลสามเนี่ยเป็นเขาเรียนอยู่อนุบาลเบียดแต่เขาเรียนกระจักระจานภาษาลาวกบคูกันไปเนาะหลังจากเขาพปหนึ่งก็สิมีภาษาอังกฤษภาษาลาวภาษาเบียดอันเรียนควบกันพีเ่พเนาะ แมนหองสามใส่อเใส่้เ<ส>ียเียนอันนี้ห้องเฮียนห้องเียมเียจะยุ่งเฮียนนะอนุบาสามมูหเหียนเฮียนปอสาม<อ>ามจะว่าของสูปามงงพังเลยมนาะยุ่งเฮียนจาะนาจอมีมู่จะก้นและมูมูที่จะแพ่งที่สุดนะซื้อแนวได้บอก่อยคนพังเลย ตัวร้ายอันนี้ติดๆสามคนได้ได้ไดนอนไรแกไปยังเนี่ยหลังจากน้องพรอบเขียนีบกบานเลยเนาะพี่น้องและวบันิสตสะดอนกับสิผ้า,พาพทุกคนไปเบินงน้องออฟฟี่เนาะไปทรวจสอบความหูเพิพ่นเบิงเนาะพบ,บพว่าตอนนี้เพื่อนกันอบอันยูซีซีี แ,แล้เพื่อนก็กำลัเงเหี่ยนอยู่อนุบาลหน,นึ่งเนาะสีปาไล่เป็นคนทวน,นันตัวอักษรล่าเนาะตั้งแต่กัไก่หอดหัวเหนเนื่ยนเนาะว่าน้องท็อปคนสีอ่านได้อยู่บ่ให้ป่าให้ลุงเบิ่งเนาะเดี๋ยวเหาไปเบิ่งนด้วยกันเลยสบายดีดีเนาะสบายดีพี่น้องแค่นั่งถือเอาฝีสีเหลาเนี่ยเนาะพออย่อางพอพ,อ,พ,อ,พอไล่จะเป็นคนทำแต่ให้เอาฝีเป็นเป็นเป็นคนอตอบพอเดอ้อ มื่อนี้สะดอนกับมานางนำจุก่นเนาะถือมาพังอ๊อปี้อ๊อปี้ดื้อพี่เนาะว่าคนชีอ่านโตราไดายู่บนเนาะอ่านกอไก่หอทองเพื่อนแบบเนาี่เข้าไปคนเลยอ้าวหนึ่งสองสามเกี่ยมกอไก่กอไก่ในห้างขอไข่ขอไข่ไม่ต้มขอกล้วยกล้วยหนมาง้อง่วงง้อง่วงกินหนาจอจอบจอจอบไข่หาช่อเสือชอเสือในป่าชอสร้างชอสร้างตัวใหญ่ยนยุยนยุกอาจจะไล่ รอเด็กราเด็กคุณผู้ตตาตตาล่าเห็นพ่อเพิงพ่อเพำหวานพ่อผู้พาู้เนื้อเนื้อพ่อไพ่หมอไนเต้าหมอแม่เอไอนบาเยียยาเยยดยาดข่เราลิงเรลิงเว้นูบอวีบอบีใบว้ันหอหันหอหนกินหันนนกเนอวินได้บอเบ้อเบ้หาด้พ่อป้าพ่อป้าเล่น่ฟังเรื่องพรอะไรกอ๊อบเลยทังเพราะทัง อันบ่ไล่สิกลับไปกลับมาได้ให้เพื่อว่าทบทวนควมจําของออฟี่ออฟี่สิได้ทําได้เด้อพ่อเือนน้องออฟนานเวลาอ่านหนังสือปากหวานเนาะพ่อเือนออาตั้น้อขอไข่ขอไข่ต้มมอแมวมอมาได้บ้ากอไข่ไข่้หนอดอพ่อวะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องกับพี่มี่ยังไลฟ์ตั้งบ่อไร่ตั้ดอนเนาะกับผ้าเด็กๆมาถักผ้ยพี่น้องเนมาะมาอ่านบทเรียนใส่ปากให้ลูกในฝัางน้ำกันเนาะแล้วก็คือก็ยคลิปไปฉันติเด้อเจ้าหน้าทีก่ก่อนก็ไล่ก็แจกก็ติดตาก็ซองก็จินสวัสดิ์สหรับวันนี้ก็สบาย,บบายบดีเด็กๆเก็กเอกดีเด้อในพี่น้องเอ้ยขอเถิดขอพายนั่นเ้อ